สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสอยมะละกอกันนะคะ ด้วย ที่สอยมะละกอนะคะ อันนี้ทำจาก เหล็กนะคะ หลายๆ ครั้งที่ทำจากไม้ไผ่บ้างจากท่อรีพาร์ทบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะคะ อันนี้ก็ยังห่างนะคะ ถ้ามะกอลูกเล็กต้องใช้เชือกขึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ เป็นการออกนะคะ โดยฝีมือเด็กชาวบ้านธรรมดาทั่วๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปสอยมะกอกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นด้ามไม้ไผ่เราทั่วไปนะคะ ปกติบ้านไร่วังพยอมจะปล่อยให้เขาเหลืองงอมเลยนะคะ ถึงจะสอยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ลอกนะคะ เจาะหมดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะสอยแบบนี้นะคะ อึ๊บนี่ค่ะ ก็จะได้ติด มาหนึ่งว้ายหล่น ขอตั้งกล้องนิดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใช้สองมือนะคะ ถ้าใช้มือเดียวเดี๋ยว ร่วงหมดนะคะ เพราะว่า อึ๊บนี่ได้มาแล้วค่ะหนึ่งลูกนะคะ ลูกหนึ่งจะหนักประมาณ2 กิโล ถึงกิโล2 ขีด2 กิโล2 ขีดนะคะ นี่ค่ะ ลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อึ๊บนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับมะละกอนะคะ ตอนนี้เราก็สอยลงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกหนึ่งก็ประมาณ2 โลถึง2 โล 2 ขีดนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ได้ขายมาหลายรอบแล้วนะคะ ส่วนปีนี้ไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่ามะละกอมีน้อยนะคะ ก็เก็บไว้กินแล้วก็ให้น้องหมากับน้องแมวด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปแกงส้มนะคะ เอาไปแกงส้มแกงเผ็ดแกงได้หมดนะคะสำหรับมะละกอนะคะ เอาไปผัดได้นะคะตำส้มตำ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ เป็น ที่สอยมะละกอนะคะ จะต้องเสริมให้ยาวขึ้นมาอีกนิดนะคะ ถ้าใครจะทำ แบบนี้นะคะ เป็นที่สอยมะละกอนะคะ ก็ให้ทำช่วงนี้นะคะ ให้สูงขึ้นมาอีกสัก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปากจะต้องให้ห่อกันนี่นะคะ อันนี้ก็คือปากเขาไม่ห่อนะคะ ปากเขาบานเกินไปก็คือ เป็นครั้งแรกที่บ้านไร่วังพยอมให้เขาไปออกให้นะคะ ก็คือ เราวาดไปให้เขาแล้ว แต่เขาทำ เขาก็กลัวว่า ถ้า ข้างบนกับข้างล่างเท่ากันจะเทยากหรือว่าสอยยากอะไรประเภทนั้นนะคะ เขาก็เลยทำให้บานแล้วก็ ช่วงมะละกอเราลูกยาวเกินไป เขาก็ ทำสั้นๆนะคะ ก็คือเวลาใส่ลูกนะคะนี่ค่ะ ลูกจะติดแค่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเหลือค้อนมาทางปากแล้วก็ปากเขาบานเกินไปทำให้เท เวลาเราลงมาแล้วจะเหลือ ต่ำลงมานะคะ ก็ทำให้ปากนี้ หล่นนะคะ ดีว่าเป็นมะละกอที่ เขา ไม่เละง่ายนะคะ ถ้าเป็นมะละกอเละง่ายก็ใช้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นที่สอยมะละกอนะคะ ทำด้วยฝีมือเด็กชาวบ้านนะคะ แต่เราต้องหาแบบหรือว่าทำแบบไปให้เขาดูนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่เราธรรมดานะคะ เราต้องการยาวต้องการสั้นก็แล้วแต่เรานะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาสอยมะละกอกับที่สอยมะละกอโดยตรงที่ทำมานะคะ เพราะว่าอันนี้ทำมาก็คือว่าต้องสอยมะละกอส่งร้านค้านะคะ ทุกๆวันวันละ40 กิโลนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ